เห็นล่าสุดพี่การลงรูปหนูน่าเกลียดมากเลย เห็นปะ
ลงด้วยความรักล้วนๆเลยเหรอ
ในเฟซ อืมบางทีก็ผู้ชายเนอะเขาไม่ค่อยเขาไม่ค่อยเข้าแอปเขาไม่รู้จักใหม่ตูมเหมือนเราอะเนอะ
ไม่เราบริบทไหนเราก็สวยไง
หรอ
ในสายตาเขาในสายตาเขา
หรือเปล่า
โอ้ยไม่เลยค่ะ
ถือให้โอกาสร้องเรียนว่าคุณสงกรานต์เขาไม่มี skill แต่งรูปเลยเหรอ
ยังไงดีอ่า
ไม่มีเลยแล้วก็มีการแบบคุณไปดูยังคุณไปดูยังคนชอบมากเลยนะคนเม้นเต็มเลยทุกคนแบบสงสารมายแกงมายแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเนอะ มันก็นั่นแหละ
จริงๆแล้ว อันนี้งอนหรือโกรธหรืออะไรบ้างไหมพอแบบเอ๊ะ
คือถ้าเป็นเมื่อก่อนอาจจะเป็นแต่หลังๆพอเราเหมือนโตขึ้นเราเราก็เข้าใจเนอะคนเราแบบบางทีเราก็ไม่ได้สวยทุกมุมแหละแล้วก็อืมมันก็เป็นอะไรที่โอเคธรรมชาติดีอาจจะคนจะได้เห็นความเป็นธรรมชาติ
เออ
ของเรา
แต่คือสำหรับพี่กันเขามองว่ามันน่ารักอย่างนี้ใช่ไหม
หรือว่า กลับไป
จริงเหรอเขาเขาก็อาจจะมองว่ามันตลกก็เลยลงคือเขาหมายว่าจริงๆนิสัยเขาอาจจะเป็นคนชอบแกล้งชอบแซวชอบแหย่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออชอบหยอก
แต่
ซึ่งโอเค
แสดงว่าเราเราเราโอเคจริงๆใช่ไหมว่าแบบไม่ได้ขอให้เขาลบรูปใช่ไหม
ค่ะ <laughs> โอเค ไม่ได้ขอให้ลบเพราะว่าเขาดูภูมิใจที่แบบโอ้ยคุณคนมากดไลค์รูปคุณเยอะเลยนะอย่างเงี้ยเออ
ตัดภาพกันถ้าเราลงรูปเขาหลุดหลุดเขาจะมี react ยังไงคิดว่า
พี่การเหรอ เออหนูยังไม่เคยหนูต้องลองไหม
เออต้องลอง
เออลองไหมพี่รอนะ
ดูดูว่า
<laughs> มันต้องสไลด์สไลด์อยู่อันหลังๆอะเนอะแอบแอบไว้
อ่า
แล้วนี่กลับไปต้องไปโหลดแอปใส่โทรศัพท์เขาเลยไหมโหลดแอปไปเลย
<laughs> โหลดแอปไว้เลยใช่ไหม
เออแต่งรูปให้หน่อยอะไรแบบนี้
หรือว่าเราต้องระวังตัวมากขึ้นจากพี่
เนอะ
ต้อง
โห
สงกรานต์
สวยตลอดเวลา
บางทีคือบางตอนทีมันตอนหลับอ้าปากมันก็อาจจะยากอะนะพี่เนอะแบบว่าสวยตลอดเวลาก็ไม่เป็นไรค่ะก็ได้หมดจริงๆก็ให้ทุกคนเห็นเห็นเนอะคนเรามันก็ต้องมีหลากหลายมุมเห็นความจริงอืม
จริงๆปกติก่อนลงรูปกันนะคะมีคุยกันไหมว่าแบบรูปนี้ได้ไหมรูปนี้ไม่ได้ไม่มีเลยต่างคนต่างลง
ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลยต่างคนต่างลงแต่อย่างเราเป็นผู้หญิงอะเนอะบางทีเอาจริงเราอยู่กับเพื่อนๆอย่างเงี้ยเราก็ยังแบบ
อืม
เฟซแอปให้เพื่อนไล่คนนะเราก็ช่วยเหลือกันอย่างเงี้ยแต่บางทีมันเข้าใจนะผู้ชายบางทีเขาก็ลงเรียวๆเลยอะไรเงี้ยบางทีหน้าเขาไม่รอดเขาก็ลงโอเค
อ่า
เออเออ
เนอะ
คนเขา
เออ
แต่จริง
อะไรก็ได้ไงใช่ไหมเอ่อ
ใช
แต่จริงๆมันพูดถึงเป็นปัญหาโลกแตกของคู่รักเหมือนกันนะก็เรื่องลงรูปเนี่ย
เป็นไหมคะ คือหมายว่าผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยผู้ชายจะแบบอาถ่ายยังไงก็ลงอย่างนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะสุดท้ายเราก็ทำความเข้าใจแล้วก็มันก็ดีเหมือนกันมันเป็นแบบอีกอีก part หนึ่งที่ทำให้คนเห็นเราในแบบเฮ้ยเอาจริงจะได้รู้ว่าแบบดาราหรือนักแสดงหรือ influ ที่ทุกคนเห็นสวยๆทุกคนก็มี
หลุดได้
มีหลุดได้แล้วทุกคนก็คือมนุษย์ที่มันมีภาพแบบอย่างเงี้ยอยู่แล้วค่ะ
หลังจากนี้ต้องไปตกลงอะไรกันไหม
ไม่ค่ะ
ต่อไปแบบให้ส่งรูปมาให้ดูก่อนได้ไหมสกรีนก่อน
ไม่เลยลงเลยเอาเถอะเอาที่สบายใจ
เดี๋ยวลงเลยก็ลง
อ่าสงกรานต์มานี่แล้วนะสงกรานต์รับเรื่องละ
เนอะ รับเรื่องค่ะ
โอเค
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะอินเสิร์ต